หุยตื่นเต้นอะตอนนี้ใกล้วันจัดงาน WWDC สองพันยี่สิบห้า ของ Apple แล้วค่ะ ก็มักจะมีข่าวลือเยอะค่ะ แล้วก็ข้อมูลหลุดของ Operating System ใหม่ว่า iOS มีข่าวลือหนาหูว่าไม่มีแล้วนะ iOS สิบเก้า สายข่าวอย่าง Mark Gurman ของ Bloomberg นะคะ ได้รายงานว่า Apple น่าจะยกเครื่องใหม่หมด ชื่อระบบปฏิบัติการปีนี้เป็นเลขห้อยท้ายปี ก็คือจาก iOS สิบเก้า เป็น iOS ยี่สิบหก <laughs> รวมไปถึงระบบอื่นๆ ก็จะใช้แนวทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห ตัวเลขเยอะก้าวกระโดดเลยนะเนี่ย เหตุผลที่เขาลือมาแบบนี้ก็เพราะว่า Apple เนี่ย ลดความสับสนผู้ใช้แล้วก็นักพัฒนาว่าปีนี้เป็นระบบแต่ละตัวเป็นเวอร์ชันอะไรยังไง ซึ่งก็คล้ายๆคลึงกับโมเดลวงการรถยนต์นะคะ ที่มักจะเปิดตัวรถรุ่นปีถัดไปในช่วงปลายปีปัจจุบัน อย่างเช่น รถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็จะเริ่มวางขาย เปิดตัวกันตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ก่อน แล้วเพื่อนๆ ceemeagain ล่ะคะ ชอบชื่อ iOS สิบเก้า แบบขลังๆต่อ หรือชอบ iOS 26 ไปเลยมากกว่า แต่ซีว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับชื่อไหม น่าจะเกี่ยวกับที่เปิดตัวมามีฟีเจอร์อะไรบ้าง